สวัสดีค่ะ โรงเรียนของเรานะคะมีการออกแบบและจัดทำหลักสูตร เพื่อพัฒนาทักษะและส่งเสริมอาชีพให้กับนักเรียน ภายใต้กิจกรรมชุมนุมและกิจกรรมเสริมหลักสูตร ที่มีชื่อว่า Kiri ซี พี Project หรือ Kiri Career Planning Project ค่ะ
เป็นโปรเจกต์ที่เกิดจากการตั้งเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพของนักเรียน ให้มีความพร้อมทั้งทักษะด้านวิชาการ ทักษะชีวิต และทักษะวิชาชีพ ที่จำเป็นต่อการประกอบอาชีพในอนาคตค่ะ โดยดำเนินการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้พัฒนาทักษะอาชีพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ชุมนุมการแปรรูปอาหารเป็นหนึ่งในชุมนุมของกิจกรรมคิรี ซี พี Project ค่ะ ได้เริ่มดำเนินการจัดตั้งชุมนุมตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยใช้พื้นที่ภายในโรงเรียนเป็นแหล่งฝึกทักษะอาชีพด้านการแปรรูปอาหารให้แก่นักเรียนที่มีความถนัดและความสนใจ การพัฒนาทักษะอาชีพด้านการแปรรูปอาหาร เป็นแนวคิดในการเพิ่มมูลค่าให้กับอาหาร และใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยเน้นการใช้วัตถุดิบที่มีในท้องถิ่น มาต่อยอดด้านอาชีพให้กับนักเรียน นักเรียนสามารถสร้างองค์ความรู้และก็ถ่ายทอดสู่งานอาชีพที่ยั่งยืนได้ค่ะ กระบวนการพัฒนาสู่ความยั่งยืน การจัดตั้งกลุ่มแปรรูปอาหาร โดยใช้วัตถุดิบหลักในท้องถิ่นจังหวัดตราด และพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชน แบ่งออกเป็นสี่ระยะดังนี้ ระยะที่หนึ่ง วางแผนการดำเนินงาน ระยะที่สอง จัดกิจกรรมการเรียนรู้ชุมนุมแปรรูปอาหาร ระยะที่สาม จัดกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมกับชุมนุมการโฆษณาและออกแบบผลิตภัณฑ์ ระยะที่สี่ จัดตั้งกลุ่มอาชีพแปรรูปอาหาร ตัวอย่างผลิตภัณฑ์ที่ผลิตโดยชุมนุมแปรรูปอาหาร
จากการดำเนินกิจกรรมที่ผ่านมา เรายังขาดในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ครุภัณฑ์เพื่อใช้ในการฝึกทักษะอาชีพด้านการแปรรูปให้กับนักเรียน การฝึกทักษะอาชีพนี้จะเป็นการสร้างองค์ความรู้ และต่อยอดในการสร้างรายได้ให้กับชุมชนนำไปสู่ความยั่งยืนค่ะ